สวัสดีครับ ถึงเวลาเช้าวันใหม่แล้วครับ ก็อาหารเต็มโต๊ะเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมี ข้าวหมกไก่ครับ แล้วก็ มีแซนด์วิชชิ้นละ 25 บาทนะครับ จะได้แบบนี้เลยนะครับ 2 ชิ้นครับ ก็เป็น 50 ข้าวหมกไก่ 40 นะครับ แล้วก็ไก่เทริยากิ 40 บาทนะครับ เช้านี้ที่ผมไปซื้อที่ตลาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ผมจะมา present หรือทานในเช้าวันนี้นะครับ ก็คือขนมนะครับ กับกาแฟนะครับ ซึ่งวันนี้ครับ นี่ เดี๋ยวผมเผายังยุ่งอยู่เลยนะครับ ก็คือขนมเนี่ยครับ ดูดิครับ ในนี้นะครับ มีขนมตาลอยู่แค่ ลูกเดียวใบเดียวเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเป็นขนมกล้วยนะครับ ก็คือป้าคนขายเขาบอกว่าวันนี้ทำขนมตาลครับ แล้วมันไม่ขึ้น ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจหรอกนะครับ ว่าขนมตาลไม่ขึ้นเนี่ยเป็นยังไง เพราะผมไม่เคยทำนะครับ แต่พอเขาบอกว่ามันไม่ขึ้นก็เลย มันขึ้นแค่นี้ครับ เขาก็เลยเอามาขายไม่ได้ครับแล้วผมก็ถามว่าแล้วเอาไปทำอะไรถ้าขายไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ตอบผมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้ามันไม่ขึ้นแล้วเขาจะ เอาไป ทิ้งหรือว่าเอาไปทานเองหวานๆได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ในเมื่อไม่แค่ชิ้นเดียวนะครับ นอกนั้นเป็นขนมกล้วยนะครับ เราก็ทานชิ้นเดียวนี่แหละครับ ขนมตาลชิ้นเดียวนะครับ วันนี้อ่ะ แกะเอามาดูครับ ขนมตาลนี่นะครับ ถ้าเกิด เป็นขนมตาลแท้ๆนะครับ มันจะมีกลิ่นหอมละมุนรสชาติ อร่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นขนมตาลที่แบบอีกแบบหนึ่งอ่ะกินแล้วเหมือนขนมถ้วยฟู แล้วก็ใส่กลิ่นแทนนะครับ ซึ่งอันนั้นผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ชิ้นนี้นะครับ มอบให้แก่ท่านผู้ชมนะครับ ลองชิมดูครับมีแค่ชิ้นเดียว นะครับ มีเศษอีกนิดนึงนี่ครับ หอมครับได้กลิ่นหอมเลย เอาแล้วนะครับ อร่อยครับ นี่ขนาดไม่มีมะพร้าวโรยอยู่นะครับ ยังอร่อยเลยครับ สักคำหนึ่งนะครับ แล้วก็หยิบกาแฟด้วยแก้วคู่ใจถ้วยใหม่ของผมมาครับ มีชิ้นเดียวครับ ต้องค่อยๆทานครับ หมดไปครับสำหรับขนมตาลครับ ต่อไปก็เลยต้องทานขนมกล้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นมะพร้าวแบบนี้นะครับ เอ๊ะผมเคยทานให้ชมกันไปแล้วยังครับ ขนมกล้วย จำได้ไหมครับ ยังไงก็ทานใหม่อีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน ซึ่งอันเนี้ยเขาเป็นแบบยุคใหม่แล้วนะครับ ก็คือกระทงเนี่ยนะครับ ซึ่งทำจาก ใบตองนะครับ จะเป็นแบบแม็กครับ เนี่ยจะมีแม็กอยู่เห็นไหมครับ ใช้แม็กเอา ถ้าเมื่อก่อนก็คงจะใช้เป็นไม้กัด นะครับ ขนมกล้วยครับ อร่อยเหมือนกัน มีกล้วยอยู่ข้างในครับ เข้ากันมากครับ อร่อย อีกชิ้นครับ พวกนี้กินแล้วแบบว่า มันเพลินครับ หยุดไม่ได้ครับ เผลอแป๊บเดียวเป็นตั้งแล้วครับดูเลยครับ กระทงเป็นตั้งแล้วครับ เนื้อขนมอ่ะ มันจะดึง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 ให้ความรู้สึกที่ดี แล้วก็ เมื่อเราทานถึงกล้วย มันก็จะหวาน มะพร้าวที่เคลือบอยู่เนี่ยก็จะเป็นความมัน เราก็ ทานกาแฟ ก็สลับกับขนมกล้วยคำ อันนี้เป็นขนมถั่วแปบ ของร้านป้า ระเบียบนี่ผมรู้สึกยังไม่เคย รีวิวขนมถั่วแปบเลยนะ ผมคงลืมไป แต่ขนมกล้วยเนี่ยผมคุ้นละว่าเคยรีวิวแล้วนะครับ ขนมถั่วแปบก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีน้ำตาลกับงา น้ำตาลผสมงาให้แบบนี้นะครับ เอาราด โรยลงไปนะครับ อร่อยอะครับ ขนมกล้วยเนี่ยอร่อยจริง ขออีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ ค่อยๆลอกออกมาอย่างนี้ครับ บางคนก็อาจจะกินเข้าไปอย่างนี้ แทะเข้าไปเลยนะครับ แต่ผมชอบแบบนี้ครับ ชอบลอกออกมาให้เรียบร้อยก่อนครับ จะได้ รู้เลยครับว่าเราจะ ทานเข้าไป ทานยังไงนะครับ นี่ อันนี้เป็นขนมถั่วแปบของร้านป้าระเบียบนี่ผมรู้สึกยังไม่เคย รีวิวขนมถั่วแปบเลยนะ ผมคงลืมไป แต่ขนมกล้วยเนี่ยผมคุ้นละว่าเคยรีวิวแล้วนะครับ ขนมถั่วแปบก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีน้ำตาลกับงา น้ำตาลผสมงาให้แบบนี้นะครับ เอาราด โรยลงไปนะครับ อร่อยอะครับ ขนมกล้วยเนี่ยอร่อยจริง ขออีกชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ ค่อยๆลอกออกมาอย่างนี้ครับ บางคนก็อาจจะกินเข้าไปอย่างนี้ แทะเข้าไปเลยนะครับ แต่ผมชอบแบบนี้ครับ ชอบลอกออกมาให้เรียบร้อยก่อนครับ จะได้ รู้เลยครับว่าเราจะ ทานเข้าไป ทานยังไงนะครับ นี่ หมดแก้วครับ สวยไหมครับแก้วกาแฟครับ ก็ เหลือไว้ชิ้นหนึ่งครับเอาไว้ให้แฟนผมลองทานดูขนมกล้วยนะครับแต่ขนมตาลมีชิ้นเดียว ผมต้องทานเพื่อที่จะ มารีวิวให้ท่านผู้ชมชมนี่แหละครับนะครับแล้วก็ให้แฟนผมทานขนมถั่วแปบแล้วก็ นี่ น้ำตาล แล้วก็ให้เขาทานแซนด์วิชเป็นมื้อเช้าไปนะครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ดังนั้นผมสรุปได้เลยนะครับว่า ขนมตาล เป็นขนมที่อร่อย นะครับแม้มีแค่ชิ้นเดียวนะครับก็อร่อยได้ครับพอมีเหลือชิ้นเดียวเนี่ยผมก็ค่อยๆกินแบบ ละเลียดละมุนช้าๆนะครับมัน อยู่ชิ้นเดียวนะครับก็เดี๋ยววันหลังนะครับ ถ้ามีขนมอะไรที่ดีๆแปลกๆใหม่ๆอีกนะครับผมก็จะนำมา รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับยังไงผมขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับซึ่งตอนนี้มีคนติดตามถึง230กว่าคนแล้วนะครับจากที่มีคนติดตามอยู่แค่ 6-7 คนนะครับ15 คนกลายมาเป็น200กว่านะครับก็ดีใจมากๆและขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ ให้การเอ็นดูแล้วก็เมตตาดูคลิปของผมนะครับยังไงก็ผมขอบคุณแล้วก็ขอไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ